สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือนไม้งามบ้านเรือนไทยนะครับผม ก็วันนี้เป็นเย็นวันที่ 28 นะครับมกราคม 2568 นะครับผมเย็นๆวันนี้เลิกงานแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมีสินค้ามาแนะนำใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราทำมาตลอดนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายลงช่องเท่าไหร่นะครับ เป็นศาลานั่งเล่นนะครับนี่เลย วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายนะครับเนื่องจากว่า งานเราเสร็จก่อน เวลาที่กำหนดนะครับก็เลย เอาคลิปสั้นๆมาฝากนะครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ ที่เป็นส่วนประกอบของศาลานะครับผม ตัวนี้ก็เป็นศาลาที่ลูกค้าสั่งนะครับแพ็คคู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขึ้นรถแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดพรุ่งนี้อีกนิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้เราก็จะขึ้นรถไปส่งลูกค้าแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมพามาชม รายละเอียดของศาลานะครับแบบนี้นะครับเรียกว่าศาลา ทรงกาแลนะครับทรงกาแล ทรงกาแลก็จะมีนกน้อยให้นะครับด้านข้างแล้วก็เดี๋ยวจะมีติดอีกนะครับตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ขนาดของเขานะครับขนาดของเขาเนี่ยที่เราขึ้นไปเนี่ยตรงนี้จะกว้าง1เมตรนะครับกว้าง1เมตรลึกลงไป1.50 เมตร 1.55 เมตรนะครับผมอันนี้คือไม่รวมม้านั่งนะครับ ถ้ารวมม้านั่งนะครับถ้ารวมม้านั่งฝั่งนี้ก็จะกว้างประมาณ1.70 เมตรนะครับส่วนลึกก็อยู่ประมาณ2เมตรนะครับ โดย ขนาดของเขานะครับโดยรวมเนี่ยด้านบนนะครับหลังคาเขาจะกว้าง2เมตร30นะครับยาวไป2เมตร70นะครับผม ก็เป็นศาลาหลังเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมีประตูนะครับบันไดให้นะครับแล้วก็มี โต๊ะกลางให้นะครับขึ้นไปนะครับก็จะมีม้านั่ง3ตัวนะครับตัวยาว2ตัวนะครับแล้วก็ตัวสั้น1ตัว นะครับผม ก็ทำลายฉลุครับสวยงาม นะครับพนักพิงก็เดินลายเหมือนตัวบ้านเลยนะครับสีสวยๆ ตอนนี้เราลงสี เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวของ ส่วนของพนักพิงนะครับพรุ่งนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดพวกพื้นนะครับแล้วก็ม้านั่งนะครับผม นี่เลยลายเชิงชายด้านบนก็ประมาณนี้นะครับเหมือนกันกับตัวบ้านนะครับเพียงแต่ว่า เล็กกว่านะครับเป็นศาลานั่งเล่น ด้านบนนะครับหลังคามุงด้วยฝานะครับฝาเชื้อรานะครับผม ไม้ฝาเชื้อราโครงสร้างเป็นไม้นะครับด้านในเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยถ้าเรามองจากด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหลังเล็กนะครับกระทัดรัดแต่ดีไซน์หรือว่าลวดลายเราไม่ได้น้อยหน้าตัวบ้านเลยนะครับทุกอย่างเราใส่ใจในรายละเอียดนะครับเหมือนกันนะครับพนักพิงก็หนาเท่ากันกับตัวบ้านนะครับผม ลายฉลุหรือว่าตัวกั้นตัวล่างเนี่ยก็ หนาเท่ากันนะครับกับตัวบ้านความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผม ในส่วน ดีเทลเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่ากล่องแก้วนะครับ เราไว้วางแก้วน้ำนะครับ ตรงนู้นก็จะวางสามารถวางของได้นะครับ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับเป็นที่พักแขนด้วยนะครับ กล่องแก้วจะมีให้สองฝั่งนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ของเขานะครับ ที่ยังไม่ติดก็มีเป็นประตูนะครับ อันนี้ทำสี ยังไม่เสร็จนะครับ บันไดนะครับ ถึงจะหลังเล็กแต่ก็บันได3ขั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เลยพระเอกนะครับโต๊ะกลางนะครับผม โต๊ะกลางก็จะกว้าง60นะครับ ยาว80เซนนะครับ ขึ้นไปก็จะพอดีกับเรานั่งนะครับ เพราะว่าส่วนสูงนะครับ เราวัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ จะเห็นว่ามีสองชุดนะครับ เพราะว่าเราทำศาลาเป็นแพ็คคู่นะครับ ลูกค้าส่งมา เดี๋ยวผมพาไปดูตัวกาแลนะครับผม นี่นะครับที่เขาเรียกว่ากาแลนะครับ จะติด ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดในส่วนบนของหลังคาตรงนี้นะครับผม เป็นคล้ายๆ บ้านทรงไทยทรงอะไรนะครับ แต่อันนี้เขาเรียกกะเลนะครับ ติดด้านบน ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนกน้อย ติดริมตัวนี้นะครับ4ตัว แต่ด้านบนติดไปแล้วนะครับ สาเหตุที่ผมไม่ติดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการขนย้ายนะครับ เผื่อโดนกิ่งไม้เดี๋ยวเขาจะหักนะครับ ตรงนี้ยังไม่ประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบใส่กันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้จริงทั้งหมดนะครับ ลงสีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสี ใกล้ๆเลยนะครับ สีเงาๆนะครับ สวยงาม นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับศาลานะครับ สามารถสั่งได้นะครับผมอ๋อราคาผมลืมแจ้งไปนะครับ ครับผมในส่วนของราคานะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ผมให้ราคาที่หลังละ 19,500 บาทนะครับผม เดี๋ยวผมมาเช็คขนาดให้ดูอีกทีนะครับ ตรงนี้นะครับเมตร1เมตรนะครับ1เมตร ยาวลงไปเมตร55นะครับ ปีกหลังคาด้านบนนะครับ2เมตร30นะครับ ลึกลงไป2เมตร70นะครับผม แล้วก็มีม้านั่งนะครับ แต่ถ้ารวมม้านั่งเนี่ยก็จะกว้างประมาณเมตร70นะครับ แล้วก็ลึกลงไปประมาณ2เมตรนะครับผม ราคา สามารถจับต้องได้นะครับ หลังเล็กกระทัดรัดนะครับ ท่านไหนสนใจจะไปวางไว้ในสวนนะครับ พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ใช้พื้นที่จริงๆอยู่ที่ประมาณ2เมตร50นะครับ ยาวประมาณ3เมตรนะครับ วางได้สบายเลยในสวนเล็กๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมทำโปรโมชั่นเป็นส่งฟรี100กิโลเมตรแรกแล้วกันนะครับผม แล้วก็กิโลเมตรต่อไปคิดกิโลเมตรละ20 บาทนะครับผม ท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาที่เบอร์นะครับ 0810483889 นะครับ แล้วก็ 082 106 1282 นะครับ สามารถ add ไลน์ได้ทั้ง 2 เบอร์เลย หรือไม่ก็ ทัก แชทไปทางเพจนะครับ เรือนไม้งามบ้านเรือนไทยนะครับ แล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ เรือนไม้งามบ้านเรือนไทยที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับ ผมสามารถเข้ามา คอมเมนต์หรือว่าชมสินค้าได้ตลอดเลยนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ